มา วันนี้นะคะพี่แหม่มพามานี่ค่ะ ทดสอบเลยค่ะกับฉางอัน Deepal L07 นะคันนี้ L07 ก่อน ตอนนี้แหม่มอยู่ในสถานีเขาเรียกว่า station ที่เรียกว่า เรื่องของอัตราความเร็ว แล้วก็เรื่องของ ในส่วนของโค้งต่างๆ เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยตรงนี้เขาบอกว่า L07 เนี่ย0ถึง100 ได้ที่ 6.2 เดี๋ยวเราจะลองกันเลย ไป กดเลยครับ ไปต่อด้วยสลาลอมครับ อันนี้คือการกระทืบเบรกถือว่าระยะยังได้อยู่ เราจะต่อด้วยการเข้าโค้งนู้นเลยครับ โอ้ โอ้ ก็ถือว่า เดี๋ยวนะต่อด้วยในส่วนของCruise Control นะคะ ตอนนี้แหม่มกำลังตามคันหน้าอยู่ เขาแตะเบรกเขาหยุดนะ เขาชะลอให้ ทีนี้ด้านหน้าเนี่ย มันจะ double อีกคือในส่วนของ เดี๋ยวเราเลยโค้งไปก่อนนะ ตรงนี้เราจะต้อง ช่วยแตะนิดนึง สักครู่นะครับ ต่อด้วย Cruise Control เหมือนกันแต่ มันจะมีในส่วนของคำว่าเส้นเลนนี่ แล้วเดี๋ยวข้างหน้าเขาก็จะหยุดให้เราอีก นี่นางหยุดเลย หยุดนี่คือเขาเซตไว้ว่าระยะห่างจากข้างหน้าน่าจะแค่เมตรครึ่งอะถ้าเท่าที่สายตาแหม่มเห็นนะ ตอนนี้เดี๋ยวเจ้าข้างหน้าเนี่ยที่เป็นทีมงาน เดี๋ยวเขาจะออกไปแล้ว แล้วพี่แหม่มก็จะไปต่อด้วยอันนี้เลยครับ ต่อในสถานีต่อไปนั่นก็คือกล้องนะคะ 360 องศา เราจะต่อด้วยอันนี้นะคะไป มาเรามาต่อในส่วนของ Deepal S07 นะคะ เป็นรถ SUV 0 ถึง 100 เขาบอกว่า 6.7 ไป ลุย เราจะมาต่อกับตัวนี้นะคะ กับตัวสถานีสลาลอม เป็น SUV อ่ะอาจจะมีอาการโยนด้านหลังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นรถ SUV ที่มีความสูงกว่าเจ้าตัว L07 นะคะ เพราะว่าเจ้า L07 เนี่ยจะเป็นทรงสปอร์ต โอ้โห มันไม่สะบัดนะ มันมีความนิ่งอยู่ตรงเนี้ยโอเคอยู่นะ กระทืบแบบเบรกไปเลยอะเมื่อกี้เนี้ย สำหรับตรงนี้ที่เป็นลูกระนาดนะจ๊ะ ก็เขาทำค่อนข้างเป็นหนอนใหญ่อยู่ เพราะฉะนั้นแบบว่าชีวิตธรรมดาเราอะเราคงไม่รูดแบบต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 บแต่ตรงนี้ถือว่าใช้ได้นะ นี่ระบบตอบสนองไวมาก ข้างหน้าเบรกนางก็เบรก ตอนนี้ข้างหน้าเราเป็น L07 นะคะ ที่เป็นตัวนักแสดงในส่วนของ Cruise Control นะคะ เราขับตัว S07 อยู่ ตรงนี้มันหลุดโค้ง ช่วงโค้งมันจะไม่จับ เดี๋ยวเราจะมาเข้า Cruise Control อีกอันนึงทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเพิ่มในส่วนของคำว่ามีเลน เขาจะมาดูในส่วนของเลนให้เราด้วย เบรกนางเบรกเห็นไหม เห็นไหมเบรกครับ เบรก เดี๋ยวนางจะหลุดออกไปแล้วนะ ในส่วนของเจ้าคันที่เป็นนักแสดงให้เรา มาเดี๋ยวพี่แหม่มมาต่อด้วยในส่วนของสถานีต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดกล้องนะคะ ตัวนี้โอ้โหไซส์ใหญ่กว่าตัว ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ นางตอบสนองได้ไวมากเลย อันนี้ถือว่าช่วงล่างนุ่มแน่นนะคะ แล้วก็ถือว่าผ่านในส่วนของการเข้าโค้ง เพราะว่าช่างภาพอยู่ข้างหลังบอกว่าแรงเหวี่ยงน้อยมากน้อยมาก เพราะฉะนั้นถือว่าเยี่ยมมากตรงนี้นะจุดนี้เดี๋ยวเราไปต่อด้วยอีกหนึ่งสถานีที่มันจะแคบลงนั่นคือ เขาไปใช้ในสนามโกคาร์ทไปลุยกันต่อ มาเรามาต่ออีกหนึ่งอารมณ์นะ นั่นคือเหมือนเราขับในเมืองนะคะ เป็น city นะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของใช้สนามโกคาร์ทให้รู้ว่าขับในเมือง เวลาเจอแคบหรือเจอจุดเส้นถนนแคบ อันนี้จะขับสนุกแค่ไหน เดี๋ยวเราลุยกับตัวนี้ก่อนเลย เจ้า L07 อ่ะเรามาต่อด้วยนะคะในส่วนของ Deepal S07 นั่นคือสไตล์ของ SUV กับการขับในเมืองนะคะถ้าใครได้ดูภาพตกนี่จะขำนะคะ เพราะว่าพี่แหม่มมีหลงนะคะ หลงลายค่ะ ถูกปะวะหากันทีนึงแล้วค่ะ เดี๋ยวดูว่ารอบนี้จะหลงอีกไหม <laughs> โอ้ มีความรู้สึกมันมีความนุ่ม นุ่มความเป็นรถ SUV อะค่ะ ถ้าถามนะ เออ นี่ อันนี้แหละที่ทะลุ <laughs> ผิด อันนี้เฮ้ยอันนี้มัน มันคนละแบบอะค่ะ ถ้าเป็น L07 เนี่ย มันจะเป็นแนวสปอร์ตอะค่ะ และอันนี้มันมีความรู้สึกมันจะนุ่มมากกว่า นุ่มนุ่มนุ่มเกิน นุ่มเกิน โอ้โห การเข้าโค้งแต่ละโค้ง พูดได้คำเดียวเลยว่านุ่มนุ่มแล้วก็เอาอยู่ เอาอยู่ครับผม อันนี้จะเป็นจุดยูเทิร์นเลย โอ้โห การโยนดีอะข้างหลังเหวี่ยงไหมน้อง โอ้โห อันนี้ถือว่านี่รถครอบครัวนะ SUV หมด เฮ้ย หากันไปค่ะ นี่นะคะทั้ง S07 แล้วก็ L07 ถ้าขับในเมือง อันนี้เป็นสถานเขาเรียกว่าสนามที่ให้รู้ว่าเป็นการคดโค้งหรือเข้าซอยหรือทางแคบ ถือว่าคล่องตัวค่ะไป เอาล่ะ ตอนนี้เรากระโดดมา เดี๋ยวจะมาเล่นฟังก์ชันสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับเจ้า L07 แล้วก็ S07 เขามีเหมือนกันเลยค่ะ แต่ฟังก์ชันนี้จะบอกได้ว่า มันมีความเสน่ห์อย่างแรงนั่นคือ นอกเหนือจากภายในเนี้ยเราสั่งงานด้วยเสียงนะ ตอนนี้คุณสามารถสั่งงานด้วย ท่าทางได้เลย แล้วเราก็มีน้องคิมน้องแววด้วย ที่จะเป็นสมาชิกที่อยู่ในรถเหมือนการเดินทางจริงๆ ตอนนี้เหมาะกับ ชาวไทยมากๆ กับคนที่ชอบถ่ายรูป คุณแค่ชู 2 นิ้วเหมือนตัว V นะคะ นั่นคือกล้องเขาจะอยู่ตรงนี้นะ ที่เขาจะจับอาการท่าทางของเรา เราชูไปซะ มาแล้ว ทุกคน ถ้าเรากำลังขับรถ โอ้ยรำคาญหรือโทรศัพท์เข้ากำปั้นเข้าใส่ตรงนี้เลย จริงๆ ไม่ต้องเข้าไปใกล้นะ เพราะจริงๆ เนี่ยองศาเนี่ยเขาจะเก็บทั้งสองคนน่ะ สามารถเก็บอาการทั้งสองคนได้ถูกไหมคะ ทีนี้ถ้าอยากให้เปิดต่อ
ทำท่าโอเคครับ
อ้าว มาพวกเราฟังเพลงต่อ เฮ้ย เมื่อกี้นี้นับในใจไม่เกิน 3 วินะ 1 2 มาเลยอ่ะ โอ้ยแม่แม่แม่ตายสนุกสนานกับคนขับแล้ว แต่มีอันนึงถ้าจะหยุดเพลงชั่วคราว หยุดเสียงใช่ไหมปิดเสียงชั่วคราว ให้ทำเหมือน อย่างเงี้ยนะ แต่ไม่ต้องจุ้งี้นะ อย่างเงี้ยแค่นี้พอ ถ้าเป็นเคสการหยุดเสียงชั่วคราว การกลับมาเพื่อเปิดเสียง เราต้องมาเปิดที่ ตรง multifunction หรือพวงมาลัยเรานะคะ ตรงที่เปิด volume มันก็จะกลับเข้ามา มีสิ่งหนึ่งที่แหม่มเคยรีวิวไว้นะคะ ในส่วนของจอเจ้าตัวนี้เขาจะอัจฉริยะในการที่จะหันทิศทางให้เหมาะสมกับคนนั่งแหม่มเข้ามาปุ๊บเนี่ย เขาจะเอียงองศามาหาเราได้ทันที หรือ ถ้าเราคนขับเรารำคาญเรากลับเข้าไป setting เองก็ได้ นี่เห็นไหม เอาจริงๆเนี่ยกล้องตัวนี้สำคัญมากเลยนางจะจับอาการทั้งผู้ขับและผู้โดยสารคู่หน้า เพื่อจะได้ในส่วนของคำสั่งต่างๆ ช่วยเหลือกันได้ หรือไม่ก็เราขับคนเดียว เราก็สามารถสั่งด้วยเสียงแล้วก็ท่าทางเลิศ มาได้สัมผัสกันแล้วนะจ๊ะสำหรับฉางอัน Deepal ทั้ง L07 และก็ S07 บอกด้วยเลยว่าแหม่มขอบอกก่อนนะ ว่าเป็นการทดลองขับที่ระยะสั้น 1 เวลาสั้นมาก 2 มันเป็นสนามปิดก็คือในส่วนของโซน เหมือนขับในเมืองแล้วก็ในส่วนของอัตราเร่งที่ตรงนู้นที่ได้ขับไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยยังได้ไม่เต็มร้อยนะคะในส่วนของคำว่าระยะยาว แต่ทางค่ายเขาบอกว่าเดี๋ยวจัดให้เป็นทริปยาวๆ อันนี้เดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมแต่ที่แน่นอนอย่างที่บอกไป จุดเด่นนางมีมาเยอะเลยสำหรับกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้ถึง 190 กิโลวัตต์ แรงม้าอยู่ที่ 258 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 320 นิวตันเมตร ต่างกันแค่เรื่องของระยะทางที่วิ่งไกลนะจ๊ะสำหรับเจ้าตัว S07 เนี่ยนางจะอยู่ที่ 485 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แต่ถ้าเป็น L07 นางจะอยู่ที่ 540 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะ อันนี้ย้ำ แต่ที่แน่ๆ ใครจะใช้รถยนต์ไฟฟ้า 100% อย่าลืมเช็คเส้นทางสถานีชาร์จสำคัญมากๆ อันนี้ฝากด้วยแล้วก็อีกข้อนึงปัจจัยหลักเลย เราคุ้นเคยกับคำว่าเครื่องยนต์เท้าที่เราแตะคันเร่งเมื่อก่อนมันน้ำหนักใช้เยอะ ถ้าคุณมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าแหม่มขอนะคะแตะเบาๆ เดี๋ยวจะกลายเป็นพุ่งปู๊ดเลย อันนี้ฝากนะ เพราะว่าต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเราเลยนะจ๊ะ แล้วเจอกันนะจ๊ะสำหรับ EP หน้า วันใดที่ขับระยะไกลเดี๋ยวเรามาเจอกันขอบคุณนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้เรา ไปแล้วเจอกัน EP หน้าจ้า